ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาพบกับผมในช่อง Cosmer TH นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด แบบ Minecraft ยุคกลางนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราไปที่ YouTube นะครับ แล้วกดค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า Cosmer TH นะครับ ก็จะเจอช่องนี้ให้คุณกดเข้าไปนะครับ แล้วจะมีตรงคลิปที่ 3 นะครับที่เขียนว่าแจกแบบ Minecraft ยุคกลางก่อนที่จะกดเข้าไปนะครับ ช่วยกันกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้ากดแล้วไป กดไปตรงที่แมป Minecraft ไปเลยครับ โอเคนะ แล้วก็กดไปตรงลิงก์ด้านล่างนะครับ ด้านล่างคลิป ก็จะมีลิงก์แบบ 2 อันนะครับ 2 อันนี้คือโหลดอันไหนก็ได้นะครับผมจะโหลดบนบนแล้วกัน พอกดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ แต่ว่าผม กดเข้าไปเนี่ยมันจะดาวน์โหลด ถ้าไม่มีดาวน์โหลดก็กดนะครับ กดดาวน์โหลดไปแล้วก็มันจะดาวน์โหลดละ แต่ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ผมก็เลยจะไม่ดาวน์โหลดแล้วกัน แล้วอย่างที่2เนี่ย ให้คุณไปตรง Play Store นะครับ แล้วกดคำว่าตัวแตกไฟล์ RS นะครับ ก็จะเจอแอปนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปนี้ไว้ตรงด้านล่างคลิปแล้วกัน โอเค พอโหลดแอปนี้เสร็จในขั้นตอนที่2นะครับ โหลดแอปนี้เสร็จให้คุณกดเปิดเข้าไปนะครับ กดเปิดตัวแอปที่ดาวน์โหลดมา แล้วกดไปตรงที่เก็บ ข้อมูลภายใน แล้วจะเห็นไฟล์ด้านบนนะครับ ดาวน์โหลดให้คุณกดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอแบบ เจอไฟล์ที่เป็นชื่อแมป100 วันนะครับ ของ อันนี้แหละนะกดค้างนะครับ กดค้างที่ไฟล์แล้วก็กด 3 จุดด้านล่าง แล้วก็กดคำว่าแตกไฟล์ไปที่ แล้วก็เลือก เส้นทางปัจจุบันนะครับ โอเค กดเลย แล้วก็ รอ แตกไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับ พอแตกไฟล์เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ ไฟล์ ชื่อเหมือนกันนะครับ แต่อยู่ด้านบนที่เป็นไฟล์แบบนี้นะครับ และคุณกดค้าง และกดตัดหรือคัดลอกด้านล่างก็ได้นะ ผมจะกดคัดลอก แล้วก็กดย้อนกลับตรงมุม โทรศัพท์ของคุณนะครับ กดย้อนกลับ1ที แล้วก็หาไฟล์ที่ชื่อว่า Android นะครับ กดเข้าไป จากนั้นให้คุณหาคำว่า Data แล้วเลื่อนหาไฟล์ Minecraft นะครับ ที่เป็นรูป Minecraft แบบนี้ กดเข้าไป แล้วกดไฟล์ แล้วก็จะมีไฟล์เกมนะครับ กดเข้าไป กดไปอีกรอบนึง แล้วทีนี้เรามาหานะครับว่า หาไฟล์ที่ชื่อว่า Minecraft World นี่นะครับ จากนั้นให้คุณกด วาง นี่ครับแล้วก็รอ ตอนนี้ผมก็ได้คัดลอกลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยคุณกด ไปที่เกม Minecraft ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า ไอ้ แมปมันจะเข้าในเกม Minecraft หรือไม่นะครับ กดเล่นนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีสำเนาของ ไอ้ Minecraft นะครับ นี่อันแรกนะครับ โอเค ถ้าเราจะเล่นเราก็กดเข้าไป นี่นะครับ เราก็จะ สามารถ เล่นได้แล้วนะครับ ใครที่เล่นได้หรือไม่ได้ก็สามารถกด ไปที่คอมเมนต์นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เล่นได้แล้วนะครับผมนะ นี่ โอเค นี่นะครับมันก็จะมีแมมมอส เหมือนที่ผมรีวิว mod ไม่ใช่รีวิวแบบนี้ไปนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะ ช่วยกันหน่อยนะครับผม โอเค ได้หรือไม่ได้ก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ